นี่ นี่ครับเพื่อนๆตอนบ่ายแล้ว นอนเหมือนเดิม ฉายาเจ้าหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปด ช่วงนี้ก็ตอนบ่ายแล้วหญ้าก็เริ่มหมดแล้ว แห้งหมดแล้วหญ้า กินไปก็เท่านั้น ไกลๆอ๋อแบเอ้ยบุ้ง มาจูบกล้องนี่นะ เดี๋ยว อย่าสายหัว ให้มาจูบกล้องมาสายหัวทำไมล่ะ เออมาเหอะ นะ เร็วอย่างงอนสิ แน่แน่แน่ทำเป็นงอนใส่กล้องทำไมล่ะ จะนอนมาเหอะใช่ไหม จะนอนใช่ไหม ใช่ไหม นอนนี่ นอนลงสวยๆงามๆเหมือนในแบบนอน ทำจมูก มาเลยจูบกล้องหน่อยเลย ฮะ จูบกล้องจูบกล้องจูบจูบ จูบก่อนจูบจูบเดี๋ยวจูบ อ่ะ จูบเลย จูบ เออเออจูบไหมสวยสวยทำดีๆอืม อะไรของมึงวะทำดีๆเลยเอาช้าช้าช้าๆช้า หญ้าก็เริ่มหมดแล้วครับ รูทำนาหญ้าหมดแล้ว